อืม อื้อฮือ น่ากินมาก
มันจะเหมือนกับขนมเบื้องยวนเนี่ยพี่ สไตล์เชฟต้องทำให้มันดูเลอะๆทำให้เหมือนไม่ตั้งใจอะนะแต่จริงวันนี้ครัวเชฟบุ๊คนะครับจะมาชวนทำออส่วนที่ไม่ต้องใช้หอยนางรมอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้เราจะมาชวนทำ ออส่วน กุ้งครับผมมาดูวัตถุดิบกันอันดับแรกก็ต้องมีกุ้งก่อนเลย
จ้า
นะครับผมแล้วก็นี่ครับไข่ไก่ ตัวนี้สำคัญมากครับแป้งเท้ายายม่อมอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็ ถั่วงอก ต้นหอมแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็มีเครื่องปรุงแล้วเดี๋ยวจะสอนทำน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ
คือทำไมตัวนี้สำคัญ คือแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยจัดเป็นแป้งที่แพงที่สุดแล้วในบรรดาแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งอะไรก็ตามซึ่งตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้กันหรือใช้แบบผสม แต่จริงๆแล้วที่ผมไปถ่ายมาที่ชุมชนอยู่ที่บางแสนเนี่ยเป็นชุมชนที่ทำแป้งเท้ายายม่อมเลยเขาบอกว่าออส่วนเนี่ยทำง่ายๆแล้วอร่อยๆอ่ะไม่ต้องอะไรเลยใช้แป้งเท้ายายม่อมอย่างเดียวจบ จบจริงๆ
อืม
เดี๋ยวพี่มาดูกันไม่ต้องแบบไปผสมแป้งอะไรให้วุ่นวายสำหรับออส่วน
ค่ะ
นะครับผมที่เขาผสมกันคือร้านขายเขาต้องลดต้นทุนพี่เขาใช้แป้งเท้าอย่างเดียวเขาขายไม่ได้
อืม
นะครับอ่ะ อัตราส่วนก็ง่ายแสนง่ายครับพี่นะโอเคครับแป้งเท้า1ช้อนนะครับผม แป้งเท้า2ช้อนพูนๆแบบนี้นะ
ค่ะ
แป้งเท่าไหร่น้ำเท่านั้นไม่ต้องคิดเยอะง่ายมากๆนะครับเมื่อกี้ใส่แป้งไปแล้วเอาน้ำก่อนโทษที
อืม เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะเมนูนี้คือเขาเรียกอะไรนะปราบเซียนไหมปราบเซียนกระทะเลยเนี่ย
จริงๆแล้ว ใช่ทุกคนคิดว่าทำยากแต่ถ้ากระทะเชฟบุ๊คไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นกระทะทั่วไปก็ทำได้พี่แต่อาจจะต้องใส่น้ำมันเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้เราใส่แป้ง2ช้อนใช่ไหมเราก็ต้องใส่น้ำ2ช้อนแต่พี่อย่าลืมว่าเมื่อกี้แป้งผมมันพูน
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นพอมันพูนปุ๊บมันก็จะเท่ากับน้ำประมาณ4ช้อนถูกไหมครับเพราะว่าน้ำมันพูนขึ้นมาไม่ได้มีใครคนไหนเทน้ำให้พูนได้บ้าง
ค่ะ
นะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
น้ำพูนเหมือนแป้งมันทำไม่ได้นะ เอาละประมาณนี้ครับ ก็คนไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงก็ได้คนก่อน ง่ายมากพี่ออส่วนแป้งเท้าเยม่อมอย่างเดียวจบ สูตรนี้ได้มาจากชาวบ้านที่ทำเท้าเยม่อมเลย เท้าเยม่อมเนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับหน้าตามันเหมือนเท้าคน
อืม
คล้ายๆหัวมันอยู่ในดินมันชอบขึ้นแถวๆที่ริมทะเลที่มีทรายหน้าตามันจะเหมือนมันฝรั่งเลยแต่มันจะมีปุ่มๆขึ้นมา
เป็นแง่งๆใช่ไหม
เป็นแง่งๆเขาก็เลยเรียกเท้าเยม่อมแบบนี้นะ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะ ปรุงรสพี่ง่ายๆเลยนะครับผมซีอิ๊วขาวเล็กน้อยไม่ต้องเยอะเพราะว่าพวกนี้เราไปจิ้มเราจิ้มครับเราปรุงให้มันพอมีรสซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับแบบเหยาะๆเลยพี่เดี๋ยวมันเค็มนะแล้วใส่เยอะไม่ได้
ค่ะ
มันดำไม่น่ากิน
ครึ่งช้อนชาเลยนะคะหรือช้อนชา
เหยาะๆสองเหยาะไม่ถึงอ่ะครึ่งช้อนชาแล้วก็ผมใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กนะครับผมเพราะว่าไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็ผงปรุงรสข้อดีนะใส่ประมาณครึ่งช้อนพอเดี๋ยวมันจะเค็มมันแห้ง
ค่ะ
ถามว่าผงปรุงรสคือมันจะไม่ดำ ถ้าพี่ไปใส่ซีอิ๊วเยอะๆส่วนพี่มันจะดำ
อืม
นะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงให้มันกลมกล่อม น้ำตาลก็อันนี้ผมไม่หวานสไตล์เชฟบุ๊คแล้วน้ำตาลแค่นี้ให้มันกลมกล่อมเฉยๆ
ค่ะ
ใส่ลงไปครับเอาละแป้งเท้าแท้ๆจะไม่เป็นผงนะครับอันเนี้ยคือผสมนะ
อืม
อันนี้คือผสมแต่ผมไม่มั่นใจว่าผสมอัตราส่วนเท่าไหร่ถ้าพี่ได้แป้งเท้าแท้ๆมามันจะเป็นก้อนเลยครับมันจะเป็นเกล็ดๆเวลาจะใช้ต้องมาทุบเอง
อืม ค่ะ
นะครับผม อันนี้มีความรู้สึกว่าแป้งน้อยไปไหมกับกุ้งเขาไม่น้อยหรอกน่าจะพอดีนะประมาณนี้ เราก็ติดเตาก่อนอันดับแรกเดี๋ยวเรามา ผัดอันนี้กันก่อน
ค่ะ
ผัดถั่วงอกก่อนเอาผมลืมเดี๋ยวหั่นต้นหอมไว้ก่อน ต้นหอมเล็กน้อยไม่เยอะหรอกนะ เอาอันดับแรกเดี๋ยวเรามาผัดถั่วงอกกันก่อนนะครับผมตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปเลย
ค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับผม แล้วก็เปิดไฟครับ รอให้กระทะร้อนๆก่อนเนาะผัดถั่วงอกมันจี่ๆแป๊บเดียวพี่ไม่ต้องนานนะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงไว้หน่อยถั่วงอกเวลาเขาผัดส่วนใหญ่เขาจะเหยาะน้ำปลากันหน่อยๆนะก็แค่นั้นแหละไม่ได้ใส่อย่างอื่นแล้ว
ค่ะ
นะครับผมอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาก็จะใช้ซีอิ๊วก็ได้ถ้ากลัวกลิ่นแรง
อืม
นะครับเอาไฟร้อนๆครับใส่ครับ
อืมโอ้ย
แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อยครับแค่นี้ เหยาะเดียวแค่นี้แหละพี่แล้วก็ผัดไปเลย
อืม อืม
ครับผมแค่นี้ อย่าไปผัดนานพี่เอาแค่พอสะดุ้ง แค่พอสะดุ้งแค่นี้แล้วก็เอาถั่วงอกลงจานแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวออส่วนมันมามันก็มีความร้อนมาโปะอีกไง
ค่ะ
แล้วผัดนานไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม ประมาณนี้ ครับผม นะออกไปน้ำมันก็อย่าไปเอามันนะเสียดาย โอเคมา โอเคน้ำมันก็ทิ้งไว้เลยไม่เสียของ นะครับผมเดี๋ยวค่อยทำอันนี้นะทีนี้มาดูเทคนิคกันผมจะทำง่ายๆเลยนะพี่นะ
ค่ะ
เอาทุกอย่างผสมไปเลยในนี้ใครเพิ่งมาเดี๋ยวทวนอีกทีมีแป้งเท้าเยม่อม2ช้อนโต๊ะนะครับพูนน้ำเปล่าก็ประมาณเท่ากับแป้งกะแบบนี้ได้เลย
อ่ะ สี่ช้อนโต๊ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวแบบเหยาะๆผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาน้ำตาลเล็กน้อยนะครับผมคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับทำแบบนี้ได้เลยใส่ต้นหอมลงไปได้เลยครับแบบนี้ ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็คน นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ง่ายกว่านั้นครับใส่ไข่ลงไปเลยก็ได้
อืม
สูตรนี้แบบง่ายๆเลย วันนี้ไข่2ฟองนะอยากกิน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับแต่ว่าไข่อ่ะไม่ต้องไปตีให้เป็นไข่เจียวแค่คนๆให้มันแตก แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับแบบนี้
อ่า
อ้าวอันนี้เป็นสูตรแบบทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆครับผมคนให้เข้ากันเฉยๆไม่ต้องตีนะ คนแบบนี้ครับนี่เคยเจอออส่วนแบบนี้ไหม ออกมานุ่มอร่อยเลยเพราะว่าไข่อ่ะมันก็จะช่วยให้นุ่มแล้วก็หอมแป้งอ่ะมันก็จะไม่กระด้างมากไปเพราะว่ามันมีไข่ไปแทรกอยู่ไง
ไม่ ค่ะ อืม
นะครับเปิดกระทะแป๊บเดียวกระทะเชฟบุ๊คร้อนเร็วมากเลยนะครับน้ำมันไม่ต้องแล้วพี่น้ำมันแค่ที่ใส่ตอนถั่วงอกนี่เหลือเฟือสำหรับกระทะผมแล้วอ่ะวันนี้ใช้กระทะใบเก่านะให้ดูก่อน
ค่ะ
กระทะใบเก่านะทำไมต้องโชว์อยากให้เห็นว่าของเก่าก็ยังไม่ติดเพราะฉะนั้นของใหม่ไม่ต้องสืบจ้ะ โอ้โหนี่พลาดแล้วเนี่ยใส่ตอนกระทะไม่ร้อนจัดปกติถ้าเป็นกระทะทั่วไปไม่รอดแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกระทะเรากันว่ารอดหรือเปล่า
อื ม ติดไหม ค่ะ
ใช้ไฟปานกลางพี่แล้วก็ผัดไปได้เลย เอ้าทำไมมันไม่ยอมติดล่ะ
ลงตอนไม่ร้อนแถมยังไม่ติดอ่ะ
อย่าใช้ไฟแรงนะเดี๋ยวกุ้งไม่สุกนะใจเย็น เนี่ยแล้วพี่ดูสิสูตรของผมพอผสมไข่กับแป้งไปเลยเห็นปะ
อืม ค่ะ
เนื้อแป้งมันจะแบบว่าไม่ใช่แบบเป็นหยุ่นๆใสๆไม่กระด้างอ่ะ
ไม่กระด้าง
มันจะมีไข่กับแป้งอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นออส่วนแบบนี้ก็จะเข้ากับความเป็นกุ้งได้ดีเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้ก็รอให้กุ้งมันสุกด้วย
อืม
โอ้โหอันนี้สุกเร็วมากขออนุญาตเติมน้ำมันหน่อยนะเดี๋ยวกุ้งไม่สุก ไอ้แป้งนี้สุกเร็วมากเลย เนี่ยพี่มันจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะแบบนี้เป็นสูตรแบบชาวบ้านเขาสอนมาเขาใส่ไข่กับแป้งปกติตามร้านมันจะเป็นออส่วนกับแป้งแย่งกันใช่ไหมอันนี้มันจะเหมือนแบบออส่วนไข่เจียวอะ
ค่ะ
นะครับผมมันก็จะรสชาติไม่เหมือนทั่วไปพี่กินแล้วอร่อย เพราะบางทีเวลากินออส่วนแล้วรู้สึกเหมือนกินไข่เปล่าๆใช่ไหม
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เหมือนกินแป้งเปล่าๆอันนี้มันจะเป็นออส่วนไข่เจียวเราเรียกว่าออส่วนไข่เจียวก็ได้นะ
แป้ง ค่ะ
ดูดิน่ากินนะ
อือหือ
แต่ว่าในเนี้ยมันไม่ใช่แป้งมันไม่ใช่ไข่ไงมันเป็นแป้งไง
น่ากินมาก
มันจะเหมือนกับขนมเบื้องยวนเนี่ยพี่ นี่แหละถ้าทำกับกุ้งแนะนำให้ทำแบบนี้ก็จะดี เนี่ยเสร็จแล้วพี่รอกุ้งสุกหน่อย ง่ายไหม หมูเลยอะแต่ว่าที่มันดูหมูแบบนี้เพราะว่ากระทะมีส่วนพี่เพราะว่ากระทะมันไม่ติดจริงๆคือถ้าเป็นกระทะทั่วไปพี่อาจจะต้องออกแรงขูดหน่อยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้แต่อาจจะต้องแรงออกแรงขูดหน่อย โอ้โหอย่างกับกระเพาะปลาผัดแห้งอะเนาะ
อืม
ออส่วนสูตรนี้เจ๋งนะ
เด้งเด้ง
อันนี้ชาวบ้านที่บางแสนเป็นคนสอน ไม่เหมือนใครเขาผสมไข่แบบนี้แหละมันต่างกับออส่วนธรรมดาเยอะเลยเนาะ
ค่ะ
มันเหมือนกินไข่เจียวอะแต่ว่าข้างในมันมีแป้งอยู่ ต้องเรียกว่าออส่วนกรอบได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
โอเคหอมนะ
หอม
แล้วก็
หอมเลย
อีกอันนึงที่เราต้องใส่อย่างหนึ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นพริกไทย
อืม
เดี๋ยวผมสอนน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มผมเคยสอนไปแล้วง่ายๆพี่
ค่ะ
นะครับผมมักจะสอนอะไรที่เน้นแบบง่ายๆอ่ะ ดูดีอ่ะดูดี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  ดูดีดูเนื้อออส่วนเราดิ
อือหือมันไม่เหมือนแป้งอย่างเดียวเนาะ
เป็น มันเป็นเนื้อแบบไข่เจียวอ่ะ ดูดีโอ้และกระทะโคตรเวอร์เลย <laughs> กระทะนึกว่ายังไม่ได้ทำอะไร ทำออส่วนเสร็จแล้วจ้ะ กระทะเหมือนยังไม่ได้ใช้จ้ะ เวอร์จัดว่ะ
อือหือ
บางทีมันก็เวอร์ไปนะจนแบบกระทะรุ่นนี้ทำคลิปโฆษณาแล้วคนไม่เชื่อต้องไลฟ์สดให้ดูอ่ะ
อืม ค่ะ
คือคนบอกว่าคลิปแม่งตัดต่อแน่นอนพี่ดูดิ ออส่วนพี่แล้วแม่งกระทะใบเก่า
เหมือนไม่ใช่ นี่
ดูดิกระทะใบเก่าแล้วทำได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้พี่จะเห็นว่าผมไม่ได้แบบเอาไปล้างคือผมผัดถั่วงอกเสร็จแล้วผัดต่อเลยนะ
ค่ะ
คือทุกคนดูในไลฟ์สดก็จะเห็นการใช้เลยว่ามันไม่ใช่แบบว่าต้องมาแบบพยายามเพื่อให้มันไม่ติดอ่ะก็คือมันใช้ได้เลยอ่ะมันไม่ติดอ่ะโหน่ากินว่ะ
อืม โอ้โห
ไปไปมามาดูแล้วจะน่ากินกว่าหอยนางรมมาเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ใช่ มันดูไม่แยะแยะ
มันดูไม่แยะ แต่ว่าแป้งมันจะนุ่มๆนะครับพี่จะเหมือนขนมเบื้องนะ
ไข่นุ่ม
ที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องยอมรับว่าพริกไทยก็จำเป็นนะครับในสไตล์แบบอาหารไทยจีน
ๆค่ะ
นะเหยาะพริกไทยไปหน่อย
อื้อหือง่ายมาก
ง่ายไหม เนี่ยสูตรนี้คนทำไม่เป็นก็ทำได้แล้วคนที่ไม่ชอบออกส่วนที่แบบมันแฉะเกินไปอ่ะก็สูตรนี้เลย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะยังไม่เสร็จพี่ตรงนี้มาเดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มนี่หมูมากพี่เอาไปใช้กับหอยทอดได้เลยนะ สูตรนี้ผมใช้มาตอนผมทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ขายผมก็ทำแบบนี้นะ
ค่ะ
ก็คือน้ำจิ้มไก่กับซอสพริกนะครับผม
อ่า
ซอสพริกเท่าๆกับน้ำจิ้มไก่แค่นั้นเลย ก็ใส่ลงไปเลย ซอสพริกเท่าไหร่ น้ำจิ้มไก่ก็เท่ากันอย่าลืมเขย่าก่อนนะน้ำจิ้มไก่มันชอบนอนก้น พี่ผสมแค่นี้เลย เนี่ยน้ำจิ้มหอยทอดน้ำจิ้มออส่วนอย่างดีเลย นะแต่หน้าตาอันนี้น่าจะกินกับไอ้ซอสเปรี้ยวนะจิ๊กโฉ่วเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกระเพาะปลาผัดแห้งเหมือนกันนะ
นี่ สูตรน้ำจิ้ม
อ่ะพี่ดูเหมือนน้ำจิ้มร้านหอยทอดไหม
เหมือน
ฮะ
เหมือนเลย
เหมือนเดะเลยอ่ะเอาเสร็จแล้วเอาราดเลย
ราดเลย
ราดเลยจะได้ถ่ายสวยๆนี่ราดให้มันเลอะๆด้วยเห็นไหมเป็นสไตล์เชฟต้องทำให้มันดูเลอะๆทำให้เหมือนไม่ตั้งใจอะนะแต่จริงๆแล้วเชฟเขาทำจานเลอะแล้วลืมเช็ด แล้วคนก็เลยไปฮิตกันแบบนั้น
อ๋อเชฟทำสวย
เชฟทำเลอะแล้วคนเขาลืมเช็ดแล้วเอาไปเสิร์ฟลูกค้าบอกโอ้เชฟทำสวยเปล่าครับผมลืมเช็ดครับ เสร็จแล้วครับออส่วนไข่เจียวกุ้งสดครับผม